ไปครับทุกคน ตอนนี้ความฝันกัวลาลัมเปอร์เราก็สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จากจุดนี้นะครับทุกคน เค แอล ซี ซี กัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียนะ ปู่จะไปเช็คอิน เหนือสุดประเทศไทยที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายครับ ระยะทาง สองพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ กิโล หนึ่งวัน สิบสาม ชั่วโมงนะครับ ไปครับทุกคน เดินทางกันครับผม จุดนี้ใต้สุดแดนสยาม ระยะทาง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด กิโลครับ ไปครับทุกคน เดินทางกันครับผม ตอนนี้ปู่ก็กำลังจะออกจากเบตงครับทุกคน จะออกจากเบตงแล้ว ไปครับผม เดินทางกันต่อครับผม ตอนนี้ปู่ก็วิ่งมาถึงจังหวัดพัทลุงแล้วครับทุกคน ถึงพัทลุงแล้ว ไปกันต่อครับผม พี่ตอนตอนนี้อยู่จังหวัดอะไรครับ
อ่าสุราษฎร์
สุราษฎร์เหรอ
อ่าอำเภอไชยา
ขี่มาไม่เจอป้ายไอ้จังหวัดเลยอ่ะ ตอนนี้ปู่ก็มาถึงประจวบคีรีขันธ์แล้วครับทุกคน มุ่งหน้าสู่เหนือสู่ประเทศไทยครับ เหลือระยะทางอีก หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง กิโล ตอนนี้ก็อยู่เพชรบุรีแล้วครับผม เหลือระยะทางอีก เก้าร้อยยี่สิบ กิโลครับ ถึงภาคเหนือนะ ตอนนี้ปู่ก็จอดเติมน้ำมันอยู่ บางพลับสองพี่น้องสุพรรณบุรีครับ เหลือระยะทางอีก เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า กิโลครับ ตอนนี้ปู่ก็มาถึงจังหวัดอุทัยธานีแล้วครับทุกคน เหลือระยะทางอีก หกร้อยสามสิบสี่ กิโลครับ ไปกันต่อครับผม ตอนนี้ปู่ก็มาถึงนครสวรรค์แล้วครับทุกคน ไปกันต่อครับผม ถึงพิษณุโลกแล้วครับผม เหลือระยะทางอีก สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด กิโลครับ ไปครับทุกคน เดินทางกันต่อครับผม อุตรดิตถ์แล้วครับทุกคน เหลือระยะทางอีก สามร้อยแปดสิบสอง กิโลครับ ไปครับทุกคน ไปกันต่อครับผม ปู่ก็มาถึงจังหวัดแพร่แล้วครับ เหลือระยะทางอีก สามร้อยสี่สิบห้ากิโลครับ ไปครับทุกคน เดินทางต่อครับผม ตอนนี้ปู่ก็มาถึงพะเยาแล้วครับผม ไปครับทุกคน เดินทางกันต่อครับผม ตอนนี้ปู่ก็มาถึงเชียงรายแล้วครับผม อีกนิดเดียวแล้วนะ ไปทุกคน เดินทางกันต่อครับผม ตอนนี้ปู่ก็มาถึงแล้วครับผม เหนือสุดแดนสยามครับ ปู่มาถึงแล้ว อยากจะร้องดังๆทุกคน <laughs> คนเยอะครับ โอ้โหโคตรภูมิใจเลยอ่ะ สักครั้งหนึ่งในชีวิตครับ ขี่จากบ้านน่ะ ชลบุรีครับศรีราชา แล้วก็ไปเที่ยวมาเลเซียครับ ออกทางด่านนอกครับ สงขลา แล้วก็ไปขี่รถเที่ยวอยู่ที่ ปุโรปินังครับ ปุโรปินังก็ไปขี่รอบเกาะเลยนะ ก็ ออกจากปุโรปินังก็ไปกัวลาลัมเปอร์ครับ ตึกแฝดอ่ะ ทีนี้ก็ขี่จากตึกแฝดครับ กลับมาเข้าประเทศไทยทางด่านเบตงครับ ไปขอ ใบประกาศที่เบตง แล้วก็เลยอยากจะขี่จากใต้ครับ ขึ้นเหนือสุดครับ ตอนนี้ก็ สำเร็จแล้วนะ สำเร็จแล้วครับผม <laughs> ตื่นเต้นนะทุกคนดีใจอ่ะ ครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ ถ้าทิ้งโอกาสนี้ไปคง ไม่รู้ว่าจะได้มีโอกาสทำแบบนี้อีกหรือเปล่านะครับ สักครั้งในชีวิตทุกคนขี่จาก ไม่ได้ขี่จากใต้สุดมาเหนือสุดนะครับ ขี่จากตึกแฝดกัวลาลัมเปอร์ครับ ขึ้นเหนือขึ้นเหนือสุดประเทศไทยอ่ะ สำเร็จสำเร็จ